เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาโพสต์ข้อความนะครับ เอ่อ เน้นรางวีไม่เน้นถนนถนนลาดยางของ เทศบาลตำบลท่ามะกาที่กาญจนบุรีนะครับพิกัดเขาบอกพิกัดด้วยนะอยู่หมู่สองกำหนดปริมาณงานถนนกว้าง สี่ถึงหก เมตรนะรวมบ่อพักและรางวีระยะทาง สามร้อยสี่สิบห้า เมตรยาวไปนะครับนี่สามร้อยสี่สิบห้าเมตรราคากลางสามล้านห้านะครับบิดมาสองล้านแปดหน้าถนนจริงกว้างประมาณสองเมตร
อืม
แล้วก็โพสต์รูปภาพของถนนที่มีความแคบ จนรถไม่สามารถจะวิ่งสวนทางกันได้ นี่ท่านผู้ชมฮะ ผู้สื่อข่าวไปลงพื้นที่ อยู่ที่หมู่สองท่ามะกา ถนนเส้นนี้สองข้างทางเป็นทุ่งนา มีความแคบที่รถยนต์วิ่งได้เพียงคันเดียวเท่านั้นถนนเส้นนี้จากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุดยาว สาม สี่ ห้า เมตรเรียงเลยนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นจะเป็นถนนสองเลนเข้าหมู่บ้าน ลักษณะเป็นตัว แอล ทางทีมข่าวก็เดินทางไปที่เทศบาลตำบลสอบถามเกี่ยวกับถนนเส้นนี้ คุณปรีชาเสียงเจริญ ปลัดเทศบาลนะฮะบอกว่าก็ทราบเรื่องแล้วถนนเส้นนี้เป็นทางสาธารณะมีความกว้างประมาณสี่เมตรเพราะฉะนั้นในการสร้างรูปแบบออกมาก็มีการสร้างเต็มพื้นที่ทั้งสี่เมตรเพียงแต่ว่ามันมีรางระบายน้ำทั้งสองข้างที่เป็นคอนกรีต ถนนช่วงตรงกลางก็เลยมีการปูแอสฟัลต์นะครับ มีการตีเส้นขึ้นมาทำให้ดูแคบทำให้ดูเหมือนกว้างเพียงแค่สองเมตรแต่จริงๆแล้วไหลทางมันมีอีกข้างละหนึ่งเมตรนะครับรถสามารถใช้สัญจรไปมาและหลีกกันได้ แต่ภาพเนี่ยที่เห็นเนี่ย คือเส้นที่บนถนนเป็นการบีบช่องจราจรโดยการตีเส้นทางนะออกแบบมาแบบนี้ แล้ว
อืม
มันจะสวนกันได้ยังไง
อืมอืม
ใช่ไหม คือมันจะสวนกันได้ยังไง เออ
นี่
คือเส้นนี้มันเป็นเป็นทางสาธารณะที่เขาให้พื้นที่ไว้ก็ค่อนข้างที่ประมาณสักสี่เมตรได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นในในการสร้างรูปแบบออกมาเนี่ยมันก็สร้างเต็มสี่เมตรนั่นแหละ
อืม
เพียงแต่ว่ามันมีรางระบายน้ำสองข้างเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นคอนกรีตแล้วเราออกแบบแบบมีรางแต่รางตื้นๆนะนะ
อืม อืมอืมครับ
แล้วแล้วช่วงตรงกลางเนี่ยเราก็เลยปูแอสฟัลต์
อืม
ซึ่งแล้วก็ มันก็ทำให้แลดูแคบเพราะมีการตีเส้นในผิวของแอสฟัลต์มันจึงให้ดูแบบมันกว้างแค่สองเมตรแต่จริงๆแล้วไหลทางเนี่ยมันอยู่ได้ข้างอีกข้างละหนึ่งเมตรอ่ะซึ่งรถสามารถที่จะใช้สัญจรไปมาหลีกกันได้แต่แต่ในทางกายภาพที่เห็นเนี่ย
อืม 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 อืม
มันทำให้แลดูว่าเส้นที่ตีเนี่ยเป็นการบีบช่องจราจร
อืม
ครับ
มันมาจากอะไรครับทำไมต้องตีเส้นครับตรงนี้
ก็คือทางช่างเองเนี่ยเขาได้ออกแบบแบบนี้มา
อืม
ในหน้างานจริงๆเราเราตอนนั้นเราก็ในการออกแบบเนี่ยบางทีเราไม่ได้เห็นสภาพจริงอ่ะแต่เวลาสร้างออกมาแล้วเนี่ย
อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่เออมันก็ไม่น่าดูนะ
อืมอืม
ทำให้แลดูแบบการใช้ประโยชน์เฮ้ยมันใช้ไม่ได้หรือเปล่าอะไรข้างๆอย่างเงี้ย
อืมครับ
นั่นแหละคือคือคือเป็นเรื่องของการออกแบบที่
อื ม
ที่ที่ที่ผมก็คาดไม่ถึงนะคือเส้นนี้มัน
ที่ผมก็คาดไม่ถึง ท่านท่านปลัดเทศบาลนะผมว่างานนี้มีปัญหาแน่นะฮะ สามร้อยสี่สิบห้าเมตรเนี่ยออกแบบไว้เนี่ยรถต้องสวนกันได้นะ แต่แบบนี้มันมันสวนกันได้แหละท่านจะมาบอกว่า คืออย่าไปมองเส้นสีขาว เป็นหลัก ให้มองไหลทางด้วย สวนกันได้ ก็วิ่งลงมาตรงไหลทางด้วย คือล้ำเส้นสีขาวไปด้วย
<laughs> โอ้มัน มันไม่ได้คือถ้านับไหลทางมันก็จะได้สี่เมตร
ใช่ใช่
ใช่ไหม
นะฮะ
แต่พอคุณเอาไหลทางออกไปแล้วเนี่ยนับแต่เฉพาะตรงสีเทาๆตรงกลางถนน
เออ
กับเส้นเนี่ยมันไม่ถึง
เดี๋ยวทำภาพนิ่งให้ดูหน่อยทำภาพนิ่งตรงถนนให้เห็นชัดๆนะฮะ
อ่า
เอ่อทำภาพนิ่งให้ดู นะว่า
เอา อันนี้
คือถ้า นับเฉพาะสีเทาๆเนี่ยในกรอบเส้นสีขาวเนี่ยรถมันวิ่งสวนกันไม่ได้
ใช่
คือไปคุยกันดีท่าไหนยังไง เออจริงๆจริงๆมันต้องสวนกันได้อะดูอย่างเงี้ยภาพนี้เห็นชัดเห็นไหม
อ่าค้างไว้ก่อน
คือท่านปลัดบอกว่ารถเนี่ยมันไปกันได้แต่ต้องรถเนี่ยจะต้องแบบวิ่งตรงไหลทางด้วยนะ ต่างคนต่างถ้าเกิดจะสวนกันมาเนี่ยทั้งสองคันเนี่ย ครึ่งคันเนี่ยจะต้องมาอยู่ตรงตรงสีน้ำตาลเนี่ยใกล้ๆกับพงหญ้า
เออ เออเออ
มันถึงจะสวนกันได้ซึ่งมันอย่างนั้นมันได้เลยฮะ
ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้
เออ
ไอ้คำว่าสวนกันได้เนี่ยมันต้องอยู่บนผิวจราจรจริงๆฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ผมว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แม้กระทั่งท่านปลัดยังบอกเลยเออผมก็นึกไม่ถึงมันจะออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> ดูสิแล้วเขาพูดยังไงทราบทราบไหมครับท่านผู้ชมฮะเขาเอาเป็นว่าในอนาคตเมื่อหมดสัญญาประกันในสองปีนี้และเดี๋ยวถนนมันชำรุดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมามาทำ ทำใหม่
ทำใหม่
<laughs> ดูดิฮะ
ทำใหม่มันยากเลยนะเพราะว่า
คือประมาณว่าใช้ไปก่อน ก็ลองอะลองให้มันถนนเดี๋ยวถนนมันก็ต้องชำรุด ถือโอกาสตอนนั้นแหละ
เออ
โอ้โห
แต่มันยาวนะมันจะชำรุดยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
มันชำรุดสองเมตรสามเมตรกูรื้อใหม่หมดเลย <laughs> ดูเถอะนะท่านผู้ชมฮะ เออแหมบ้านเรานี่มันจริงๆเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย